สบายดีอยู่ดีมีแหงบัสคุสุคนสวัสดีครับสองบ่าวผู้ไทย ไม่ได้เดินทางเข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่าทุกคน ไม่ได้มากันสองคนมากับลูกสายทุกคนเลย <laughs>
สบายดี
มากับลูกสายสองคนมานี่ หากับมอดเครื่องทางทุกคน พอดี ธง มันจะตกเลย ลงมัดธง เพื่อบ้านสิไปทุกคน ไกลเติบมานี่ พาบ่าวไผ่น้อยไปเลาะป่าเฮิงเพิ่นมี เพิ่นมีอะไรไปนำ พูดทุกคนผู้ผู้น้อยที่ ในเห็นไกลๆเพิ่นบ่ หนึ่งสองสามทุกคน เฮาฮักฮอดเครื่องทาง ยังมีฮอดทุกคน <laughs> พอแห้ง ถ้าไปย่างนี่ก็ไกลเติบทุกคน ใครแต่ว่ายามนี้ทางมันไปสะดวกสบายทุกคนถ้าว่ายามพ้นโอ้ยลำบากขนาดเลย รถไปไม่ได้ทุกคนเพราะว่าทางมันยากเลย ทางนะทางนะมันเป็นทางง่ายอยู่ทุกคนแต่ว่ายามพ้นเลยมันเป็น ขี้ตมทุกคนเลยไปไม่ได้ ย่างอย่างเดียวยามนั้นนะ ไปดูปะ
ป่า
ยังไม่ฮอดง่ายได้ถ้า โอ้ โอ้โห โอ้โห
รักก็คือแม่เฟิร์ส
เกือบล้มทุกคน ตีท้ายเลย
ว้า
โอ้ถามมันสั่นไหนเลย
ยาก
เกือบเกือบเกือบ เกือบพา บาแพ้น้อยลง
ยังดี
เดี๋ยว
เก็บพื้นที่
ไล่ลงแห่งแต่ก็คือมีไล่ลงแห่งบ่
แบบเดินทางตัวแบบนี้มันได้คนนี้ได้ แบบนี้ คนขับรถที่ลาย
ห่อ ห่อรถเขามันเอาไปเบิดก้อนหินเนี่ยฮะ มันเลือดแต่ขี้ดินแล้วมันนะ
รถตอนนี้หัวแล้ว พอแล้วเรียกได้ โอ้
อ่าหลอก
น้ำเพชร
โอ้
นี่ที่ตาของพ่อว่ะ
ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นี่เราก็จะพักแถวนี้แหละ พักแคมป์ แคมป์ในผ่าน เจ้าเอ็ดไว้ทุกคน พอกันมาพักชอซ้ำเธอแล้วแคมป์ตัวนี้นะ แต่เก่าเขาจะมาปาดไม้ทุกคนนี่มาเลยไม้ชาวบ้านเขาจะมาเลยไม้แถวนี้แหละ เขาเจ้าก็เอ็ดที่พักไว้ เคยมาอยู่ก็มาอยู่บ่นี่ สุดท้ายในผ่านแต่ในผ่านเขาเจ้ามาหากินเขตนี่นะเขาเจ้าก็มาพักอยู่นี่ทุกคนเพราะว่าอยู่นี่นะมัน มันสะดวกสบายคนเลย อยู่ลุ่มก็เป็นน้ำห้วยนะ นี่ลุ่มย่างไปเขาเดียวก็ฮอดแล้ว
น้ำห้อยว่ะ
ประมาณ สามเมตรก็ฮอดนี่น้ำห้วยลุ่มนี่
ใครหาป่าหาหอยอยู่หลุม
อืมจะหาปลาห้อย
อืม
อ่ะพักผ่อนก่อน นี่ ยามหมานี่เป็นทุกคนนี่กกอันนี้นะ ก็ห่อ ก็ห่อกับนกนกหมูนกเป้ามักเก่งขนาดทุกคน นี่มามามันคือ มามันคือ คล้ายๆคือมะยมทุกคน มา มันเป็นจะใช้เวลามันสุกมันเป็นฮับบีบมันอ่อนๆดอก กกนี่นะ ถ้ามาถ้ามาไปไกลนี่ หากินไม่ไกลทุกคน <laughs> เพราะว่ากกนี่มันลายเลยหา หาอ้อมแคมป์นี่แต่ค่อยนั่งหากินแถวเครือแคมป์นี่แหละ ก็พอได้กินแล้วได้ ยามพ้นกกนี่มันเป็นนะ เอ้านี่เราก็สิมาหาปั้นข้าวปั้นน้ำก่อนทุกคน เอามาฮอด บอนก็พอดีหิวข้าวทุกคนเลย <laughs> ว่าท้องมันขอนตลอดเด้ถามมันยากทุกคน เป็นคุ้มเป็นต่ออยู่ ได้ไปกินเด้จำแจกไว้เนาะ
แก้ว
หากับมาฮอดจำแจกก่อน
ที่เปิดมานำ ที่เขาตะแจว
เข้าแก้วฮะ
น้ำ โอ้ย
เอาเธอมองมาพร้อม เอาหากินมันเนี่ยหาทางน้ำกับทางบก กินข้าวแล้ว ลงมาหาแซมหมองแล้วก็จึงไปหากินทุกคน จึงไปหาเลาะหญิง มองก็ หากระซื้อมาเมื่อเลย
ตั้งแต่เมื่อวาน
มองสำนีพอดีทุกคนเปล่าห้วยดิ
ว่าค่ะ
ยังมาดอก
ที่
นั่นนะฮะตัว เดี๋ยวเติบนะ
ตัวนี้
อืม
แต่พอ
เอามาพอดีกัน ไปกินนะ เอาโคให้มันสุกก่อนจึงเอาใส่น้ำ แล้วก็เอาเสื้อผัก
ว่าน่าจะกินแล้วนี่
หอมป่ะ
หอม อีกอย่างน่าจะกินเพราะ
สงสัยหิวข้าวแล้ว หิวข้าวแห้งแล้ว
ไม่กินข้าวแต่เช้า
หอมแล้วหอมแล้วพี่น้องเอ้ย นี่อาหารหอมไหม มากับมาฮอด กินอันนี้ก่อนนะคนเลย โอ้ยสีมันก่อน อืม
ใช่ปะ
อ่ะเห็นปะ ได้แล้ว ฮอน
อืม
<laughs>
ค่ะ
อ่ะปรุงละพอสม สุกแล้วสุกแล้วพี่น้องนี่ อาหารเฮา หอมห่วย มามามากินเฮาบ่ดิ เจียวเฮา เจียวขี้สูบตัวนี้ สิ่งที่คาดไม่ได้แต่คน ตัวนี้แหละแจ่วน้ำผักหรือว่าแจ่วขี้สูบ คนเผ่าผู้ไทยเฮา ขาดไม่ได้เลยตัวนี้ ต้องได้คู่หลังคาเหิน มาไหม เขาเฮา มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ หากมาฮอดป่าได้ก็เลยกินอันนี้ไปก่อน จำแจ่วจำจุไปก่อน เอาเจ็ดแล้ว ต้องพอจำก่อน ไผด้วยกับเขา อ่ะกินจะทานเด้อจะปลาจะเข้านะทอนี่ อาชะเรื่องเมือง แต่ญาแต่ยายแต่กำในเวร อ่ะมากินข้าวรวมร้านได้ กินผักอ่ะ กินสผักอะไร ใช่ปะ พี่ก็ได้เนาะ กินแค่ไปก่อน เดี๋ยวเล่นไลน์พอด ได้เวลาลุย ต่อทุกคนมาเนี่ย หลังจากปั่นข้าวปั่นน้ำแล้วก็ ไปหากิน ลงไปหาแซมมองก่อน ไอ้ ย่างไว้ได้ลงทางได้ตุ คน หาวหัน <laughs> เด็กน้อยว่าเริ่มไปป่าละ บ่าวไผ่น้อยคือกันทุกคนผู้น้อยนี่ก็คือกัน ได้ไปป่าบ้าตัว จึกจักเลยได้ เฮ้ยน้ำหรอ อืม ลงแช่อยี่ลุ่ม มองเนาะ ยี่ลุ่มยี่ลุ่มมันเป็นหวัง ไม่ละแต่ละมือแต่ละเบ็น จากเจ็ดเปอร์มาพี่น้องเลย นอกจากเฮาป่าหาอยู่หากิน ป่าพื้นหาอยู่หากินในการมือ มือโชคถือว่ามานทุกคน ใครเมื่อเลยมีโชคถือว่ามีมาน <laughs> หากินแต่ละมือกับมันไม่ได้คือกัน แต่มือมันมาเนี่ยไปป่าเขานั่นก็ได้ ย่างเขา ย่างวิทย์บ้านนะก็ได้รถนะ เดี๋ยวอาบน้ำ
อย่าดิ้น
อย่าพาลิ้นหนาวเลย ปุ๊บลงลุ่มไปก่อน ไปไปลุ่มไป
ลูกพวก
อืมคือเอาไม่เกิดนี่
ลูกน้ำลาย
ตัวนี้มันเป็นน้ำตกทุกคน น้ำตกตาบ
น้ำตกตา แต่ห้องน้ำอันนี้มันลายเนาะ
มันก็ เออมันลายช่วงมันลายละงาม ช่วงยามแรงมันไม่น้ำลายไม่งามไปย่างย่าง
มาแล้ว อาทิอาทิ พ่อพี่ พ่อ มาทางนี้
มีได้หรอก
ทางไหน
ยาวนะพูด พูดมันเป็นทางลง ลงสิพิพลาดโหแต่
ทางไหน ได้ไม่ได้ ทางนี้เด้
ลงไม่ได้ทางนี้
ทางนี้มันได้ไหมนี่ นี่
พูดไปทางพุ่นไปทางเส้นทางใหญ่ทางนี้
ทางนี้เด้ ได้
สูงเติบทุกคนเลย เขาลงทางพุ่นไม่ได้แต่คน เขาต้องอ้อม ถ้าว่าเขาลงทางนั้นชื่อ แต่ว่ามันชันโทษ
ถึงทาง
มันเป็นหน้าผา เขาต้องลงตามเจ้ยมันตามจ้ายมัน เขามาป่าช่วงนี้นะคนช่วง หน้าแรง ลักไล่แต่เสียงแต่คนมึงอีดิ <laughs> มึงอีมีแต่กัน
สั้นสั้นมันห้ามแบบนี้
อืม คอยได้คอยได้ล้มได้ด้วย ว้านกทุกคน เอายิงนกตกทุกคนเฮ้ยบ่าวไผ่น้อยไปเก็บเอา เห็นบ่ไอ เออ ไปไปหาบ่เนี่ย นกน้อยก็เอาทุกคนเลย เก็บเก็บสาไปละ เห็นเพื่อไอ <laughs> นกกระเลียว มันนี่เฮ้ยบ่าวไผ่น้อยมาเก็บนกมา เพิ่นดีเจอทุกคน เพิ่นว่ายิงเอานะนกน้อยกับมันเอา
นกเฟิร์นี่ นกเฟิร์นี่ งูนกเฟิร์นี่ไปงานกัน
จักนกเพอเอาบ่รถ กินได้ละเอา
ก็คือก็เนื้อตัน นี่มันจะลุกลง ตัดไปเลยเอาไม่
หอดแล้วบัดนี้
แล้ว
ป้าจะโผล่จะหอด <laughs> ยังห้องง่าย
มา พ่อน้ำได้ปื้อ
อ้าวเลย
เพลงของแกเชิญเด้อ
ผู้อายผู้อายรุมผู้
ตอนนี้ลุ่ม
มันเป็นหวังอยู่รุม
ตอนแต่ก็บอลดินที่เราไม่ได้น้ำจ้ะ ตอนนี้น้ำมันชูได้
ไปหาแซมหมองกันเลยจึงไปหาเลาะเพิ่นไปหากินอยู่ โอ้ หน่วยนี่
พ่อไปหาหอยหาปลานี่เด้อ
หาเลย
พ่อ
เออเอาเลย เราจะมาหาเธอตามวังทุกคน
มันไม่ได้
ถ้าว่าเราชำนาญทุกคน มาหาดำเอา โอเคเลย
ตอนนี้ป่ะ
เขาในพาน เขาในพานนั้น ในพานซอน ในพานแซงทุกคนเขาเจ้ามาหาดำเอา ดำเอา กลางคืนนะงมอะไรก็ได้ ตามทับ คอยช่วยอยู่นี่ ด่างหนึ่ง นี่ก็อยู่ถึงพุทด่างหนึ่ง
แต่ตอนนี้มันคือชอบ โอ้เจ๋ง วะ พ่อ โอ้ไปพู
โอ้ยหนาวทุกคนเลย <laughs> เออบาผาน้อยท้ายอย่าลุ่ม คอยยืนแช่อยู่ถึงนี้ อยู่ถึงมันก็เป็นหลังทุกคน มือนี่ใครแต่ว่า อากาศมันสิ ฮ้อนแน่นอนหนึ่งทุกคนเลยถ้าหนาวนะโอ้ย ลงน้ำมาได้เลย นับแต่มื้อนี้ไป ตามข่าวๆอากาศมันก็เริ่มร้อนขึ้น ไอ้เอ้ย ไป จะได้ปลาตกน้ำนะสิดอก <laughs> เฮ้ยปลาไปน้อยท้ายอยู่ลุ่มปุ๊ เสียมองแล้วกับไปหากินต่อทุกคนบัดนี้ ไปหาเลาะบัดนี้ ไปหาเลาะยิง เมื่อเช้าจึงมายามหมอง มาไอ้มันหล่น กล่องอยู่ชน เห็นหอย ในกินอยู่บ่ หอยกัด เห็นหอยกัด เดี๋ยวเห็นหอยกัด นั่งชดมันก็ยิงไปกันเลย มาไหม มามาระวังเลย ตกหุ่นเลิกไอ้
มันแข็งอ่ะ พอได้ป่ะ
หนาว <laughs> อ่ะเป็นเฮาก็สิไปหาเลาะทุกคนเด้อ หาเลาะหากินทางโคกอีกบัดนี้ คันเพิ่นเฮาเบิ่งก็ขอบ่กบจ่วยได้เด้อถ้าพาเลยคนขออภัยแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าทุกคน อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย